วิปัสสนากรรมฐาน พระโยคาวจรที่ได้ฌานถึงปัญจฌานแล้วจะเจริญวิปัสสนาให้เกิดญาณขึ้นนั้น ต้องเจริญสติปัฏฐาน ตั้งสติกำหนดนามรูป ปรมัตถ์ เช่น ยกเอาองค์ฌานในฌานที่ห้ามาเป็นอารมณ์กรรมฐาน จึงเกิดฌานขึ้นตามลำดับ ดังนี้ 1. สัมมสนญาณ ญาณพิจารณาเห็นรูปนาม ขันธ์ห้าเป็นอนิจจัง สภาพไม่เที่ยง เป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ เป็นอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ 2. อุทยัพพยญาณ ญาณรู้เห็นรูปนามเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป 3. ภังคญาณ ญาณรู้เห็นรูปนามดับไป 4. ภยญาณ ญาณรู้เห็นรูปนามเป็นภัย 5. อาทีนวญาณ ญาณรู้เห็นรูปนามว่ามีโทษ 6. นิพพิทาญาณ ญาณรู้เบื่อหน่ายในรูปนาม 7. ปุญจิตุกัมยตาญาณ ญาณอยากรู้อยากจะออกหนีจากรูปนาม 8. ปฏิสังขาญาณ พิจารณาถึงอุบายที่จะพ้นจากรูปนาม 9. สังขารุเปกขาญาณ ญาณรู้วางเฉยในรูปนาม 10. อนุโลมญาณ ญาณรู้เห็นรูปนาม สอดคล้องตามญาณเบื้องต้น ทั้ง10ญาณนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เมื่อพระโยคาวจรได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจนเกิดวิปัสสนาญาณบรรลุโคตรภูญาณแล้ว ต่อจากนั้นถึงวิโมกข์ ความหลุดพ้นจากโลกีข้ามขึ้นสู่ขั้นโลกุตตระ อันได้แก่ อริยมรรคญาณและวิโมกข์ทั้งสามนี้ จัดเป็นสมุจเฉทวิมุตติ คือตัดกิเลสได้เด็ดขาด ที่ได้ชื่อเป็นสามอย่างนั้น ก็โดยอาศัยวิโมกขมุข คือปากทางเข้าสู่วิโมกข์ หรือประตูเข้าสู่อริยมรรคญาณสามประการ อันได้แก่ 1. อนัตตานุปัสสนา พิจารณาเห็นนามรูปเป็นอนัตตา ชัดกว่าลักษณะอื่นๆ ความหลุดพ้นโดยวิธีนี้เรียกว่า สุญญตวิโมกข์ 2. อนิจจานุปัสสนา พิจารณาเห็นนามรูปเป็นอนิจจัง ชัดกว่าลักษณะอื่นๆ ความหลุดพ้นโดยวิธีนี้เรียกว่า อนิมิตวิโมกข์ 3. ทุกขานุปัสสนา พิจารณาเห็นนามรูปเป็นทุกขังชัดกว่าลักษณะอื่นๆ ความหลุดพ้นโดยวิธีนี้เรียกว่า อัปปนิหิตวิโมกข์ วิสุทธิ7กับ ญาณ16 ปฏิโมกขสังวรศีล อินทิยสังวรศีล อาชีวปาริสุทธิศีลและปัจจยสันนิสิตศีล ปาริสุทธิศีลสี่นี้เป็นวิสุทธิที่หนึ่ง คือ ศีลวิสุทธิ อุปจารสมาธิและ อัปปนาสมาธิ สมาธิทั้งสองอย่างนี้เป็นวิสุทธิที่สองคือ จิตตวิสุทธิ การกำหนดพิจารณาเห็นสังขารเป็นเพียงนามรูป พร้อมทั้งกำหนดรู้ลักษณะรส ปัจจุปัฏฐานและปัฏฐานของนามรูปนี้เป็นวิสุทธิที่สามคือทิฏฐิวิสุทธิ และเป็นนามรูปปริจเฉทญาณ การกำหนดพิจารณาเห็นปัจจัยแห่งนามรูปนี้เป็นวิสุทธิที่สี่ คือ กังขาวิตรณวิสุทธิและเป็นปัจจัยปริคหญาณ เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมกำหนดพิจารณาเห็นสังขารธรรม คือนามรูปอันเป็นไปในภูมิที่สามพร้อมทั้งเหตุปัจจัยโดยพิจารณาญาณไตรลักษณ์ คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา กับทั้งพิจารณาญาณความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปแห่งนามรูป และพิจารณาเห็นลักษณะแห่งมรรคและสิ่งมิใช่มรรค ด้วยกำหนดเห็นวิปัสสนูปกิเลส10มีโอภาสแสงสว่าง เป็นต้นว่าเป็นศัตรูหรือเป็นอุปสรรคแห่งมรรค นี้เป็นวิสุทธิที่ห้าคือ มัคคามัคคฌานทัศนวิสุทธิ และเป็นสัมมสนญาณและตลุนอุทัยพยญาณ เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมสลัดศัตรูคือนิวรณ์ห้าออกจากจิตใจได้แล้ว เจริญวิปัสสนาต่อไปตามลำดับวิปัสสนาญาณทั้ง9คือ พลวะ ทุตยพยญาณ ภังคญาณ พลญาณ อามีนวญาณ นิพพิพายาน มุญจิตุกัมยตาญาณ ปฏิสังขายาน สังขารุเปกขาญาณ และ อนุโลมญาณนี้เป็นวิปัสสนาญาณ9และเป็นวิสุทธิที่6คือ ปฏิปทาฌานทัศนวิสุทธิ เมื่อวิปัสสนาญาณแก่กล้าโลกุตระอัปปนาจิต มรรคจิตจะเกิดขึ้นนั้น การจะเป็นดังนี้ สังขารุปเปกขาญาณจะพิจารณาเห็นนามรูปเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ชัดแจ้งแล้ว ก็จะหยั่งลงสู่ภวังค์ต่อแต่นั้น มโนทวาราวัชนะก็จะเกิดขึ้น กำหนดนามรูปเป็นอารมณ์ โดยเห็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ต่อจากนั้นอนุโลมญาณก็จะเกิดขึ้น3ขณะ คือ ขณะที่1เรียกบริกรรม ขณะที่2เรียกอุปจาร และขณะที่3เรียกอนุโลม ต่อจากนั้นโคตรภูญาณก็เกิดขึ้น1ขณะ หน่วงเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ สามารถครอบงำโดยปุถุชน ก้าวข้ามโคตรปุถุชนไป ย่างก้าวขึ้นสู่โคตระแห่งพระอริยะ ต่อจากนั้นโลกุตตรมรรค คือ มรรคญาณก็จะเกิดขึ้น กำหนดรู้ทุกขสัจจะ ละสมุทัยสัจจะ และทำให้แจ้งซึ่งนิโรธสัจจะ คือเห็นพระนิพพานได้แจ่มแจ้ง ถัดจากนั้นผลจิตหรือผลญาณ ก็จะเกิดขึ้น 2-3 ขณะ แล้วหยั่งลงสู่ภวังค์ ต่อจากนั้นก็จะเกิดปัจจเวกขณญาณ พิจารณาทบทวนดูมรรคผล นิพพานที่ได้บรรลุแล้ว กับทั้งพิจารณาทบทวนดูกิเลสที่ละได้แล้ว และที่ยังเหลืออยู่ ญาณทั้ง3ข้อสุดท้าย อันได้แก่ มรรคญาณ ผลญาณ และปัจจเวกขณญาณนี้ เป็นวิสุทธิที่7คือ ญาณทัศนวิสุทธิ อันหนึ่ง ถึงทราบว่าวุตฐานคามินีวิปัสสนา คือวิปัสสนาที่เป็นตัวพาไปสู่อริยมรรคนั้น ได้แก่ วิปัสสนาญาณ3ประการ คือสังขารุเปกขาญาณอย่างเก่าที่สุด 1 อนุโลมญาณ 1 โคตรภูญาณ 1 ผู้จะได้บรรลุอริยมรรคญาณจะต้องผ่านญาณทั้งสามนี้ กล่าวคือ ผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ที่มีปัญญินทรีย์แก่กล้า ได้บรรลุวิปัสสนาญาณแล้ว เมื่อวุตฐานคามินีวิปัสสนากำลังเป็นไปก้าวหน้าอยู่ ย่อมจะเห็นนามรูปเป็นอนัตตาชัดแจ้ง แล้วจะก้าวเข้าสู่มรรคญาณทันที นี้ชื่อว่า สุนตยวิโมกข์ ผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่มีลัทธินทรีย์แก่กล้าได้บรรลุวิปัสสนาญาณแล้ว เมื่อวุตฐานคณามินีวิปัสสนากำลังเป็นไปก้าวหน้าอยู่ ย่อมจะเห็นนามรูปเป็นอนิจจังชัดแจ้ง แล้วจะก้าวเข้าสู่มรรคญาณทันที นี้ชื่อว่าอนิมิตตวิโมกข์ ผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่มีสมาธินทรีย์แก่กล้า ได้บรรลุวิปัสสนาญาณแล้ว เมื่อวุตฐานคามินีวิปัสสนากำลังเป็นไปก้าวหน้าอยู่ ย่อมจะเห็นนามรูปทุกขังชัดแจ้ง แล้วจะก้าวเข้าสู่มรรคญาณทันที นี้ชื่อว่า อัปปนิหิตวิโมกข์ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ อริยมรรคจึงมีชื่อได้สามอย่าง คือ ชื่อสุญญตวิโมกข์เป็นต้น ด้วยการพิจารณาเห็นอารมณ์ คือนามรูปเป็นอนัตตาเป็นต้น จึงสามารถบรรลุได้ แม้อริยผลก็มีชื่อได้สามอย่าง คือ ชื่อว่าสุญญตวิโมกข์เป็นต้น เช่นเดียวกันด้วยเป็นสิ่งที่เกิดจากอริยมรรคนั้น แม้ผลสมาบัติก็เรียกชื่อได้สามอย่าง มีชื่อว่า สุญญตวิโมกข์เป็นต้น